สวัสดีคุณปัญญาด้วยครับสวัสดีคุณนุสรณ์ครับ เน็ตจะสูงไปไหนดูเอาครับยังอยู่ครับ เจ้ายักษ์ลากเองเหยียบติดหัวครับ ดูครับ โอ้โห เปิดเขาหนึ่งเขาสองกระทืบ แต่ลูก
มือหนึ่งเดียวครับเดียวนี่ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ เหลี่ยมที่ท่านกำลังจะได้รับชมนะครับ สนามเน็ตสูง ประมาณ2.3 เมตรนะครับ ดูครับคู่นี้ชิงรางวัลอยู่ที่ 10,000 บาทครับ ดูเจ้ายักษ์ครับ แต่เจ้ายักษ์คู่หูของเจ้ากะลาครับ ยังกระโดดเหยียบสบายอยู่เลยครับ ฝั่งทางด้านเจ้าบ้านนี้ ก็น่าจะมีดีครับเพราะว่า ไม่กลัวศักดิ์ศรีของเจ้ายักษ์ครับเจ้ายักษ์นี่ก็ถือว่าเบอร์ต้นๆเหมือนกันนะครับ สวัสดีครับแอดคนรอผู้สาวหลายสวัสดีพี่เก๋สุรินทร์นะครับ สวัสดีคุณปัญญานะครับสวัสดีคุณนุสรณ์ครับ เน็ตจะสูงไปไหนดูเอาครับยังอยู่ครับแน่ รูปร่างไม่สูงนะครับคนที่โดดเหยียบเมื่อสักครู่ครับ สูงประมาณ150หน่อยๆครับ ดูเซอร์ปันไปครับ เจ้ายักษ์ลากเองเหยียบติดหัวครับ โอ้โหชิงเล่นจังหวะ2ครับ เอ้าลูกออกครับ เจ้ายักษ์เสิร์ฟปานมา ดูครับ โอ้โห อ๋อดูเหมือนของตัวยกของเจ้ายักษ์ตัวชงของเจ้ายักษ์นี้ พื้นฐานไม่น่าจะเท่าของสองคนฝั่งทางด้านหน้าเฟรมนะครับ เปิดให้ลูกเจ้ายักษ์ลูกเดียวครับเจ้ายักษ์ล่างไม่ดีครับ
คนฝั่งนู้นเพิ่งหัดเล่น
อ๋อเพิ่งหัดเล่นเหรอ สวัสดีคุณแดงด้วยครับแอดมินชื่อว่าหยังครับแอดมินชื่อออฟครับผม เจ้ายักษ์เสิร์ฟ ยังเปิดได้ครับ หยอดลูกสองไม่ข้ามครับ แต้มเท่าไหร่แล้วเนี่ย เจ้ายักษ์เสิร์ฟบอลลูนมาครับเปิดมีเซนิดนึงครับ แก้ไขไปเจ้ายักษ์ต้องลากเองแล้วครับ ล้นครับ โบ่งหยอดเบาๆครับยังอยู่ เปิดเขาหนึ่งเขาสองกระทืบ แต่รูปร่างทั้งสองคนนี้สูงไม่น่าจะถึง160นะครับถือว่ากระโดดสูงมากครับ อาบอบนวดชัดเจน <laughs> ไปทำอะไรที่อาบอบนวดครับ ลูกนี้เจ้ายักษ์โดนเวอร์ครับ
ขนาดนี้ยังเวอร์ได้อยู่เนาะโอ้โห ยอมเลย
<laughs> เน็ตวอลเล่ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ก็เหมือนใช่เลยครับ เดี๋ยวครับเจ้ายักษ์เปิดต้องลากเล่นเองครับ เจ้ายักษ์เหยียบฝ่ากลางดีครับ You are the best โอเค thank you ความสูงเนี้ยเท่ากับวอลเล่ ห้องเมียน้อยชัดเจนครับโอ้ย อย่าให้แอดมินชิมเลยครับเนสสูงขนาดนี้ครับ ดูครับ เปิดได้ครับเจ้ายักษ์ลากเอง ขนาดเจ้ายักษ์ยังไปไม่เป็นครับ แต้มเท่าไหร่แล้วแต้มเท่าไหร่แล้วครับนี่3-2นะ T2 เจ้ายักษ์ก็ยังไปไม่เป็นครับ ถือว่าเป็นเหลี่ยมสนามปราบเซียนจริงๆครับ4-2ครับเจ้ายักษ์ต้องลากเล่นเองแล้วครับ เหลี่ยมนี้ท่านผู้ชมข้างสนามบอกมาว่าเสื้อสีดำที่ยืนคู่เจ้ายักษ์นี้เพิ่งหัดเล่นนะครับ เล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ครับ
อันนี้ส่วนนี้ฝัน
ใช่
100%
กะลากับแปะใครชนะแปะชนะครับเพราะว่ากะลามีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่านะครับ
เอาเลยเหรอพี่ไหวเหรอ <laughs> กระโดดได้เหรอ
กะลายอมครับกะลายอม
อ๋อเตะไม่จบเกมดีครับ
ครับกะลายอม
อ๋อเตะไม่จบเกมนะครับกะลายอมแพ้นะครับเพราะว่ากะลามีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าครับ เจ้ายักษ์เหยียบติดหัวครับ ต่างไปโอ้โห ลูกนี้ แม่ส่วนสูงประมาณ150กว่าโดดสูงจริงครับ สวัสดีหนึ่งคนก็หนึ่งใจครับสวัสดีศิวกรครับ
เฮ้ยทำไมเดินบ่อยยังสนใจเน็ตสูงเหรอ
ดูไปขำไปครับแอด ฝั่งเจ้าบ้านเสือไปไม่ข้ามครับ
ไม่ขาหมดแล้ว
เจ้ายักษ์เสือปันครับ เปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับลากเข่าล้นครับเปิดให้เจ้ายักษ์ลูกเดียวครับเจ้ายักษ์กระทืบหยอดติดเกี่ยว โอ้โห โดดเหยียบเอาคืนครับ สปริงข้อเท้าได้ดีจริงๆครับ ย้ำกันอีกทีนะครับเน็ตสูงประมาณ 2.3 เมตรครับ2 เมตรกว่าครับ เมื่อสักครู่ผมไปยืนเทียบเน็ตดูแล้วครับ ยื่นมือขึ้นจนสุดครับ อยู่ที่เลยข้อมือผมอีกครับ เน็ตขนาดนี้ยังเวอร์กันได้จริงๆครับ ทีเด็ดหัวแดงเบอร์88ใช่ไหมครับ ดูครับ โอ้โหกระโดดเวอร์ได้ครับ จังหวะลูกชงเมื่อสักครู่ล้นนะครับ แหมยอมจริงครับ ดูครับเสิร์ฟปานไป โอ้โหเจ้ายักษ์ถึงกับไปไม่เป็นจริงๆครับ ตอนนี้เหงื่อเจ้ายักษ์ออกอยู่คนเดียวครับทั้งสนามครับ4คนในสนามครับเหงื่อเจ้ายักษ์ออกอยู่คนเดียวครับ
ဒီမှာပွဲအရင်မှာဖြစ်တဲ့ပွဲအရင်စပြီးအောင်ခဏလေး
X2 ใช่ไหม X2 ใช่ครับ 2 เจ้ายักษ์ลากเอง โอ้โหเกือบติดบล็อกครับ เน็ตสูงแบบนี้ยอมแล้วจ้า <laughs> ดูครับมีแตะหยอดหลอกด้วยครับ โอ้โห ถือว่าเนียนจริงครับ ถ้าเป็นคนไทยฟาดไม่ติดเน็ตก็ออกแน่นอนครับ โดยเจ้ายักษ์ลากเองครับ เกือบติดเกลียวครับ ตัวเตี้ยเสิร์ฟชัวร์ดูเจ้ายักษ์ครับเสิร์ฟบอลลูนไปครับ หัวแดงเปิดสวยหัวแดงเหยียบติดเกลียวครับเจ้ายักษ์ลากเอง ถือว่าเหยียบหนีได้ดีครับ <laughs> คนไทยมีใครเต็มรอบได้ไหมครับโอ้ ผมว่าเต็มรอบได้ไม่น่าจะเกิน3ลูกครับถึงกับขาอ่อนครับ ครับหัวแดงตั้งเข่ามา ตัวเล็กมงออกครับ สวัสดีท่านผู้ชมทั้ง329ท่านด้วยครับ เหลี่ยมที่ชมอยู่นี่หาชมได้ยากครับ เหลี่ยมหาชมได้ไม่ยากครับแต่ว่าความสูงของเน็ตนี่หาชมยากแน่นอนครับ ประมาณ2 เมตรกว่าครับประมาณ2 เมตร 3ครับ ประมาณนั้นนะ ผมสูง180ผมไม่ยื่นมือเมื่อกี้เน็ตอยู่เนี่ย
บาเดินมุดได้เลย
ดูเจ้าหัวแดงเอาเจ้ายักษ์เกี่ยวส้นได้ครับ ลูกนี้เจ้ายักษ์ติดบล็อกครับ จังหวะเจ้ายักษ์จะเล่นเจ้าหัวแดงมาบล็อกเวอร์ก่อนครับ ขยับกล้องนี้กล้องเชียร์กันครับ ครับ โทษครับ อ๋อใช่ครับเนสสูงอย่างนี้ต้องเป็น A101 ใช่ครับผมเคยเห็น A101 เตะอยู่ครับ เดี๋ยวผมดูแต้มก่อนครับ ก็ฟังภาษาเขาไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ครับ เจ้ายักษ์เขี่ยไปติดเกี่ยวยังอยู่ครับยังไม่เสียครับ เจ้ายักษ์ต้องดักเล่นเองแล้วครับ อายิเล่ยิเล่แต้มเท่าไหร่แล้วแต้มเท่าไหร่แล้ว แต้ม ฮะ6-8ตอนนี้แต้มอยู่ที่6-8ครับเจ้ายักษ์เซอร์ปัน หัวแดงต้องลากเล่นเองแล้วครับเหยียบยอดไม่ข้ามครับเจ้ายักษ์ไล่มาเป็น7-8ครับ เสกสรรยังหาจีบเหลี่ยมอยู่นะครับเสกสรรบอกว่าเน็ตสูงก็ไม่กลัวครับ หัวแดงเปิดมีเซครับแต่ยังอยู่ไม่ทันเลยครับ ตอนนี้แต้มไล่มาเป็น8เท่าครับ ถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เห็นเน็ตตะกร้อสูงขนาดนี้ <laughs> ถ้าไม่ได้ชมนี้ถ้าไม่ได้ชมเกมนี้คุยกับเขาไม่รู้เรื่องแน่นอนครับ ตอนนี้แต้มอยู่ที่8เท่าครับ
ยิเล่ยิเล่เอ็กเอ็กอใช่ไหม เอ็กอ ชิมากูมา8-9เหรออ๋อฝั่งนู้นได้9
ตอนนี้แต้ม8-9ครับฝั่งทางด้านเจ้ายักษ์ได้8นะครับ ฝั่งทางด้านเจ้าหัวแดงแล้วก็ตัวเล็กนี้ได้9ครับ8-9ครับเจ้ายักษ์เสิร์ฟ ปั่นไปครับ ยกล้นครับแต้มเจ้ายักษ์หรือเปล่าครับ ไล่มาเป็น9เท่าครับแม่จากตามอยู่ห่างๆครับตอนนี้ไล่ทันเลยครับ สนามอยู่ที่แพร่กษาซอย3นะครับย่านบางปูครับแต้ม9เท่าครับ ตัวเล็กลากกระโดดเหยียบเองไม่ข้ามครับ ด้วยความที่ตัวเล็กครับพอเกมยาวๆแล้วเหมือนจะหมดครับเพราะว่าต้องใช้กำลังในการกระโดดเหยียบสุ ใช้กำลังค่อนข้างเยอะครับ เจ้ายักษ์เสิร์ฟไปครับ แต้ม10-9หัวแดงเปิดสวย เจ้ายักษ์ลากไปเหยียบยอด นี่เจ้ายักษ์ ขึ้นนำ10-9ครับ น่าจะเป็นกติกาสากลเลยเนสสูง <laughs> ถ้าจะยากครับผมว่าพม่านี้ได้แชมป์แน่นอนครับ โอ้โหลูกนี้เจ้าหัวแดงนี่ถือว่าทีเด็ดจริงๆครับ ตั้งแต่เกิดมาผมเพิ่งเคยเห็น <laughs> เจ้ายักษ์ลากเองครับ กระโดดเวอร์ดีครับ ตั้ง10-9ครับเจ้ายักษ์เสิร์ฟครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ดูครับสังเกตดูที่เน็ตครับ ประมาณ2 เมตร 3ครับ เจ้ายักษ์เสิร์ฟปั่นไป ตัวเล็กเปิดสวยครับหัวแดงตั้งเข่ากระโดดเหยียบเองครับลูกล้นครับเจ้ายักษ์ เหยียบคืนสวยงามครับ หนีไปเป็น11-9ครับ เกม15ครับ แข่งขันกันที่15แต้มครับ เจ้ายักษ์เสิร์ฟ ตัวเล็กเปิดสวยครับ ตัวเล็กตั้งไม้หัวแดงครับติดเกี่ยวเจ้ายักษ์ครับยักษ์ลากเข่าไปเหยียบดีครับ คู่นี้ชิงเงินกันรางวัลกันถึง 10,000 บาทครับ เงินไทยนะครับไม่ใช่เงินจาร์ดนะครับ12-9ครับ หัวแดงลากมากระโดดเหยียบยังอยู่หรือเปล่าไม่อยู่ครับ สวัสดีคุณแดนดงเนี่ยนะครับ เน็ตสูงอีหลีครับแมนครับ <laughs> เน็ตยังสูงเลยครับ9-12นะครับ <laughs> แมนอยู่ครับ ทางท่านผู้ชมบอกว่าดีนะครับมันสุดเสาแค่นี้ครับถ้าเสาสูงกว่านี้น่าจะเล่นกันสูงกว่านี้อีกครับ ตัวเล็กลากล้นครับเปิดลูกเดียวให้เจ้ายักษ์ โอ้ลูกนี้เจ้ายักษ์กระโดดเหยียบไม่ข้ามครับ สวัสดีคุณทรงยศด้วยครับ สวัสดีรักน้องตอนเมาด้วยครับเจ้ายักษ์เหยียบ ติดเกี่ยวหรือเปล่าลูกออกครับ เหมือนฟุตบอลชายหาดเลยครับใช่ครับประมาณนั้นเลยครับเหมือนฟุตบอลเล่ครับ เจ้ายักษ์เสิร์ฟไป <laughs> นึกว่าวอลเล่
เพราะอะไรนะ3-9เหรอ 3-9
เจ้ายักษ์เสิร์ฟปั่นไหมครับ ตัวเล็กเปิดสวยหัวแดงลากเล่นเองครับโอ้โหลูกล้นมาแล้วยังตามมาเหยียบได้ครับ
14แล้วเหรอ
อ๋อเน็ตเกินไปหัวหน้า <laughs> สวัสดีรักน้องตอนเมานะครับ9-14ครับ เจ้ายักษ์ลากหัวกระโดดเหยียบดีครับ แหมจากช่วงต้นเกมเจ้ายักษ์ตกเป็นรองค่อนข้างเยอะครับตอนนี้ขึ้นแท่นเลยครับ14-9ครับ ลูกออกครับจบเกมครับเจ้ายักษ์คู่หูเจ้ากะลาเอาชนะไปได้ชนะเจ้าบ้านไปได้ด้วยสกอร์15-9ครับ ทำไมสนามสูงอย่างพี่สนามไม่สูงหรอครับเน็ตสูงครับ
อุ้ย
ดูรองเท้าก็สุดยอดแล้ว <laughs> โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ อย่า